สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 65 เนาะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP วันนี้ตัวเด่นของเราก็คือ 8 กับ 1 ตัวรองก็คือ 2 กับ 5 นะคะ 8 กับ 8 0 8 2 8 4 8 5 8 6 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 2 0 2 4 2 6 2 8 5 0 5 1 5 2 5 7 5 8 3ตัวก็ 2 5 1 8 1 5 8 2 4 1 5 7 2 8 5 ไม่มีเด้อเขียนเอาเองเด้อ จับคู่ก็ 8 1 1 8 8 5 5 8 8 2 2 8 นะคะ 5 1 1 5 เนาะจับคู่ไขว้เอานะ อย่าลืมมาซื้อลาวสามัคคี VIP ด้วยนะ ต่อไปสามัคคี VIP ค่ะ ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 5 กับ 8 เนาะ 30 34 36 38 เน้นรูดตัวเด่นเอานะคะ 60 61 63 65 68 ตัวรอง 5 กับ 8 50 51 53 57 58 80 81 82 83 86 3ตัวก็ 360 136 638 685 830 จับคู่ก็ 36 63 35 53 38 83 58 85 อย่าลืมเอาขึ้นไปซื้อลาว VIP ด้วยเด้อ เลขมันจะต่างกันแค่ 3 กับ 6 1 กับ 2 แค่นั้นนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง 2 แนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ โชคดีทั้งสองแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ